สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ พบกับคุณครูเจนอีกแล้ว จากต้นคลิปใครสังเกตดีๆ ก็จะเห็นว่า มีชิ้นงาน pop-up และก็มีภาพสิ่งของเครื่องใช้ในอดีต เลื่อยมาเลื่อยมาเยอะแยะไปหมดเลย เอ๊ะรู้จักกันบ้างไหมเอ่ย บางอย่างก็รู้จักและบางอย่างก็ไม่รู้จักใช่ไหม วันนี้ครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนเรื่องความเปลี่ยนแปลงของสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตกับปัจจุบันจ้า และสำหรับสิ่งของเครื่องใช้นี้ คุณครูจะเท้าความขึ้นไป ตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยแหละ และในสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ เราจะแบ่งออกมาเป็นยุคหินกับยุคโลหะนะ สำหรับยุคหินก็จะแบ่งเป็นยุคหินเก่า ยุคหินกลาง แล้วก็ยุคหินใหม่ ในยุคหินนี้ มนุษย์ของเราเนี่ย มีเครื่องมือเครื่องใช้แล้วนะ แต่เครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยทำมาจากหิน เขาเอาหินเนี่ยมากระเทาะแล้วทำเป็นอาวุธทำเป็นขวานนั่นเอง เพื่ออะไรเพื่อเอาใช้ในการล่าสัตว์ ต่อจากยุคหินก็มาเป็นยุคโลหะสำหรับยุคโลหะนี้เราก็มาแบ่งเป็น ยุคสำริดแล้วก็ยุคเหล็ก ในยุคนี้ มนุษย์เนี่ยรู้จักการนำแร่ธาตุ มาถลุง มาหลอมและหล่อเป็นอาวุธ มาหล่อเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆแม้กระทั่งเครื่องประดับ และ มีวิวัฒนาการเลื่อยมาจนถึงยุคสมัยประวัติศาสตร์ มนุษย์ ก็มีการคิดค้นสิ่งต่างๆขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง เอาละตอนนี้เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตของชนชาติไทยเราบ้าง ให้เด็กๆฟังนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ในอดีตเนี่ยสมัยที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยรู้ไหมว่าเราใช้อะไร คิดสิ มันก็คือใช้ตะเกียงนั่นเอง ตะเกียงคืออุปกรณ์ที่ส่องสว่างในยามค่ำคืนในอดีตนะ ถ้าในปัจจุบันล่ะถ้าเทียบกันเนี่ย เราก็ใช้อะไรเอ่ยหลอดไฟหลอดไฟทำให้เกิดแสงสว่าง วิวัฒนาการมาอีกหน่อยพอถึงสมัยที่มีไฟฟ้าขึ้นมาหน่อยแต่ไฟฟ้ายังไม่ถึงเราก็มีตะเกียงแก๊สตะเกียงแก๊สเนี่ยทำหน้าที่ปัจจุบันก็คือเหมือนไฟฉายเลย ให้ส่องสว่างเหมือนกันแต่เราสามารถพกไปไหนมาไหนได้สะดวกเหมือนกับไฟฉายในปัจจุบัน และถ้าพูดถึงการทำอาหาร นักเรียนต้องคิดแล้วว่าในสมัยอดีตเนี่ยเขาประกอบอาหารยังไงนะ ก็คือเขาใช้เตาเขาเรียกว่า เตาถ่าน แล้วก็มีหม้อเขาเรียกว่าหม้ออะไรนะหม้อดินเผา หม้อดินเผาเนี่ยเขาเอาไว้ทำกับข้าวเอาไว้หุงข้าว แล้วก็ถ้าเป็นปัจจุบันล่ะถ้าเราจะหุงข้าว เราใช้อะไรหุงนะ คิดสิ แป๊บเดียวเองแค่ประมาณ30นาทีกดสวิตช์แป๊บหนึ่ง เสียบไฟ กด ก็ได้กินข้าวแล้วนั่นก็คือหม้อหุงข้าว แล้วก็สิ่งที่เวลาเราจะทำกับข้าวเนี่ย เราก็ใช้อะไรเอ่ยเราใช้เตาแก๊สเราใช้เตาไฟฟ้าง่ายไหมในยุคสมัยนี้ไม่เหมือนกับในอดีตเลยที่เราต้องใช้เตาถ่าน ต้องจุดไฟ นานมากกว่าจะได้กินข้าว แล้วการเดินทางในอดีตล่ะเขาเดินทางแบบไหนเนาะ ก็คือในอดีตเนี่ยเขาใช้เรือในการเดินทางนะ และ นอกจากเรือแล้วมีอะไรอีกก็ขี่ม้า ขับเกวียน นั่นแหละนี่คือในอดีตแต่ถ้าเป็นปัจจุบัน เรือเนี่ย ก็ปัจจุบันก็พัฒนาเป็นเรือยนต์ และมีอะไรอีก ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้รถในการเดินทางแล้วเราไม่ค่อยเดินทางกันทางเรือแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเรือนเนี่ยจึงสร้างติดกับถนน และ ผู้คนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเทียบกันเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเรามีรถไฟเรามีเครื่องบินการเดินทางของเราสะดวกมาก ต่อมาถ้าเราออกจากบ้านแล้วก่อนเราจะออกบ้านเราต้องเสื้อผ้าหน้าผมต้องเนี้ยบใช่ไหมเพราะฉะนั้น เขาจะทำยังไงนะให้เสื้อผ้าเนี่ยเรียบแล้วดูดี เขาก็ต้องมีเตารีดเพราะฉะนั้นในอดีตเนี่ยก็มีเตารีดนะแต่เตารีดในสมัยอดีตเขาเรียกว่าเตารีดถ่าน เขาจะเอาถ่านร้อนๆเนี่ยเข้าไปใส่ในตัวเตารีดและเสร็จแล้วถ้าไฟเนี่ยมันร้อนมากเขาก็เอาใบตองเนี่ย มารีดกับใบตองก่อนแล้วค่อยไปรีดผ้าเราเพราะฉะนั้นผ้าของเราจึงเรียบกริบงาม แต่ปัจจุบันของเราเป็นยังไงเอ่ย เตารีดก็มีวิวัฒนาการเปลี่ยนไป เป็นเตารีดไฟฟ้า เป็นเตารีดไอน้ำ สำหรับทรงผมนั้น ถ้าอยากหล่ออยากเท่ ในอดีตเราก็มีการตัดผม แต่ ในอดีตเนี่ยปัตเตอร์เลียนในการตัดผมเนี่ยมันจะเป็นแบบมือนะ แบบที่เราใช้มือในการตัด ปัจจุบันก็พัฒนาเป็นปัตเตอร์เลียนไฟฟ้านั่นเอง แล้วถ้าเราไปตลาดล่ะ เราไปซื้อของอะไรที่มันต้องได้ชั่ง เอ๊ะเขาจะเอาอะไรมาเป็นหน่วยวัดในการชั่งนะ เขาก็มีตาชั่งเหมือนกันในอดีตดูตามภาพนะ ตาชั่งในอดีตต่างจากปัจจุบันไหม ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีตาชั่งเป็นกิโล ดูง่ายมาก แล้วก็เป็นตาชั่งดิจิตอล เห็นไหมในภาพ แล้วการติดต่อสื่อสารในอดีตล่ะ เขาทำกันยังไง ถ้าเราดูหนังก็จะมีการใช้นกพิราบสื่อสารใช่ไหม วิวัฒนาการมาอีกหน่อยก็คือ มีการเขียนจดหมาย แล้วก็ส่งตู้ไปรษณีย์ กว่าจะถึงก็ใช้เวลานาน วิวัฒนาการมาอีก ก็จะเริ่มมีโทรศัพท์ใช้ มีเพจเจอร์ และมี โทรศัพท์สมาร์ทโฟนในปัจจุบัน นี่คือการติดต่อสื่อสารเริ่มมาจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน แล้วเวลาเหงาๆล่ะ เราทำยังไง เรามีทีวี เรามีวิทยุฟังใช่ไหม แต่ในอดีตเนี่ย เอ๊ะ ทีวีมีไหม มี แต่เป็นทีวีสมัยก่อนเนี่ย มันก็จะเป็นทีวีที่เป็นรุ่นขาวดำ รู้ไหมว่าในอดีตเนี่ย ก็มีภาพยนตร์ให้ดูด้วยนะ และเขาจะทำเป็นในรูปแบบของม้วนวิดีโอ แล้วพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ เป็นแผ่นซีดีที่เราใช้ในปัจจุบัน และก็ถ้าเหงาๆอยากฟังเพลง ในอดีตเราก็มีวิทยุ ก็จะมีดีเจมาจัดเพลงให้ฟัง แล้วถ้าไม่อยากฟังเพลงจากดีเจล่ะ เราก็จะมีเพลงจากม้วนเทป แล้วก็เอาม้วนเทปใส่เข้าไปในวิทยุของเรา แล้วมันก็จะเล่นเพลงที่เราชอบ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันเราก็จะฟังเพลงจากลำโพงบลูทูธนั่นเอง และถ้าอยากฟังเพลงที่มันง่ายกว่านั้นพกพาได้สะดวกสบาย ในสมัยก่อนเราก็มีซาวเบล แล้วเราก็เอาซาวเบลเสียบหู ใช่ไหม แต่ปัจจุบัน พกพาสะดวก ก็คือเราใช้ iPod เป็นยังไงบ้าง จากอดีตกว่าจะมาถึงปัจจุบัน สิ่งของเครื่องใช้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเรื่อยมาเรื่อยมา เพราะอะไรรู้ไหม เพราะ เขาพัฒนาเขาผลิตมาเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์เรานั่นเองจ้ะ และในวันนี้คุณครูก็มีชิ้นงานให้เด็กๆได้ทำด้วยนะ เห็นต้นคลิปแล้วใช่ไหม รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องทำอะไร นั่นก็คือทำ pop-up สิ่งของเครื่องใช้ในอดีตกับปัจจุบัน คุณครูมีภาพให้พวกเราเนี่ยปริ้น มาแล้วก็เลือกมาหนึ่งคู่นะหนึ่งคู่ เลือกมาตัดให้เรียบร้อยสวยงามเอามาติดเขียนด้วยว่ามันคือภาพอะไร แล้วในอดีตคืออะไรปัจจุบันคืออะไรแล้วเขียนลงไปด้วยว่าเขาใช้ทำประโยชน์อะไร และ ให้นักเรียนดูตัวอย่างของคุณครูด้วยนะอย่างเช่นของคุณครูเนี่ย เป็นเตารีดใช่ไหม ในอดีตก็เป็นเตารีดถ่านปัจจุบันก็เป็นเตารีดไฟฟ้า แล้วที่คุณครูเขียนก็คือใช้รีดผ้าเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ย ให้ถ่ายรูปคู่กับผลงานของตัวเองด้วยนะแล้วส่งรูปมาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยเพื่อเป็นการตรวจเช็คและสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย